กอเอ๋ยกอไข่ขอไข่อยู่ในเล้าเมื่อกี้น้องโมโหจน จนอยู่ในกรงแล้ว ช่วยด้วยน้องโมโหจนยิ่งอยู่ในกรงแล้ว เฮ้ยบอกให้หยุดสิ จะดูผ่านการของเก็บกัดบ้างนะไก่ ดูนะไก่ ไก่ตั้นไก่สูงไก่ไก่ วีวี กอแอปเปิล น่าจะมีคน <laughs> ตีกันอยู่ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอ้าวเอาแอปเปิล ไก่ ตัน แววแววแม่จ๋า ฮะ ทำไมลูกโป่งมันคำแปลกๆนะ อย่าบอกนะว่าติดลิขสิทธิ์ เอ้ยเจอมินเดียน เอามินเดียนพูดเร็วจัง เสียงมันเด็กกรี๊ด แววแววแววกูรักเอ้ยกูรัก